อุ๊ย ผมยุ่ง สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะครับผม นครนายก สาริการินทอง ไม่ใช่ มันก็ใช่นั่นแหละ วันนี้เราจะไปขับอะไรนะ ทีวี <laughs> ขับอะไรวะ
มอเตอร์คอร์ส
มอเตอร์คอร์สไม่ใช่ ATV
ATV เหรอ
เอ
ATV เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะ
อ เออ เดี๋ยวเราจะไปขับ ATV กันนะครับผม ใช่ป่าวะ มันอ่านว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแมปเปิดแมป
<laughs> ไม่รู้จักชื่อแต่ไปเล่นนี้อ่ะ
อืมช่างมันเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปขับไอ้ที่เงี้ยเงี้ยเงี้ยแหละเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ แล้วก็ ออกเดินทางกันเลยครับผม let's go ตอนนี้เราก็จอดร้านค้ากันนะครับ ซื้อน้ำซื้ออะไรกิน จากนี่ไปตอนนี้ผมอยู่นเรศวรปราจีนนะทุกคน ผมจับ จี พี เอส ไปก็ประมาณ สามสิบ โลนะครับผม เดี๋ยวดู จี พี เอส ดู สาม ประมาณ สามสิบ โล ใช้เวลาขี่ก็ สามสิบสาม นาที แล้วเราตัดภาพไปตอนนั้นเลยครับผม let's go เอาครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกัน เราก็จะมา ทำบุญนะครับผม เนี่ย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมทำ เอาพระพุทธพระพุทธรูปเขาทนกับเราอีกนะเว้ย
นั่งร้อนตลอดเลย
เขานั่งร้อนตลอด จริง จริง ร้อนมาก เจอสัตว์นะครับผมไอ้เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
เขาเรียกอะไรไก่งวงเหรอ
ไก่งวง เอายังยังยังจะไม่เล่น อะไรครับเราเจอไก่งวง อ้าว อ้าวเรื่อง ครับผมเดี๋ยวเราก็ทำบุญกันเสร็จแล้วก็แล้วเราก็จะไปเที่ยวกันต่อครับผม Let's go
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับผม มรดกโลก กับขุนด่าน เนี่ย เนี่ยเขาเรียกกันว่าเขาช่องลมอะต้องขี่รถไปอีกอะขี่เรือไปอีกอะ
อ๋อเขาช่องลมเหรอ
เนี่ยเขาช่องลมอะไรอยู่ตรงเนี้ย เขาช่องลมนะครับ นี่เรือ
สวยว่ะไอ้เหี้ย
เอออยากไปเอาเรือใหญ่ อันนี้ก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำขุนด่านปราการชนนะครับผม นี่เรือ บรรยากาศก็ร้อนเอานะ แต่ตอนเย็นก็ผมว่าวิวดีมากเลย นี่จะเป็นสันเขื่อนใหญ่ๆเลยตัวนี้ นี่ใหญ่ใหญ่มากเลย ก็ตอนนั้นน่ะน้ำเต็มเนี่ย ไป
จ่ายไปปะวะ
ไปนู่นเราไปนู่นก่อนไปนั่งนู่นก่อน ตอนนี้เราก็ขึ้นเรือกันนะทุกคน ขึ้นเรือครั้งแรก ไปแล้ว สาม
ต้องเป็นละ
ตื่นเต้นเลย สามสาว
ครับน้ำจะขึ้นถึงขอบต้นไม้ใหญ่ที่เราเห็นเป็นขอบนู่นเลย แล้วเรือจะไปส่งเราขวามือด้านบนตรงกองก้อนหินนั่นนะข้างบนจะมีน้ำตกผางามงอน
อ๋อครับผม
ใช่ครับ อ่าจะอยู่ในช่วงเดือนตุลาเอ้ยกันยาตุลาไปถึงปีใหม่ ใช่ ตอนนี้มันเป็นช่วงน้ำลงก็คือมันจะลงไปเรื่อยๆ จนที่เราลอยเรือมาตรงนี้จะเป็นทุ่งหญ้าเขียวหมดเลย
ครับผม
ก็คือเดือนมิถุนากรกฎาครับผม มิถุนากรกฎาพอจะเข้าสิงหาเงี้ย ถ้าเรายังไม่มาทุ่งหญ้าเขียวก็จะจมน้ำอีกแล้ว ก็จะเปลี่ยนขึ้นไปเป็นน้ำตกอีกแล้วเงี้ยครับ ใช่ จะสลับไปเรื่อย จุดนี้ก็คือต้นน้ำเนี่ยบริเวณนี้คือเขาเรียกว่าต้นน้ำก็คือช่องทางน้ำจากด้านหน้าก็คือมาจากน้ำตกเหวนรกครับผม ใช่ ตอนนี้เราเห็นเห็นเหมือนว่าหญ้าแห้งเหมือนจะหญ้าตายความจริง
อยู่เขาใหญ่อยู่เขาใหญ่เออระหว่างที่จะพาไป
ถ้าเกิด
อยู่เขาใหญ่ด้วย
ถึงเดือนมิถุนายนจะเป็นทุ่งหญ้าเขียวขึ้นมาหมดเลย ครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
จุดเชื่อมต่อกับ
มิถุนา
ครับ จุดนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปอีกนิดนึงถ้าใครจะลงไปเก็บวิวถ่ายภาพก็ได้
เดือนมิถุนาเดือนอะไรวะใช่
ครับผม
ต้นน้ำแล้วก็จากจุดนี้เสร็จแล้วเราก็พาย้อนกลับไปเขาช่องลม เขาช่องลมจะอยู่ฝั่งซ้ายมือตอนที่เราเข้ามาใช่ครับ
นะครับทุกคนตอนนี้พี่เขาจอดเรือให้เราถ่ายจุดชมวิวนะครับผมแล้วเราก็จะ ลงเรือกัน ไปถ่ายรูปนะครับผม ดินถล่มแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้เป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้
พี่ไปก่อนก็ได้ค่ะ
ไปไป นี่เราอยู่กับเขาป่าแอฟริกาเหนือนะครับตอนนี้ อันนี้คือรอยเท้าของหมีนะทุกคน แต่รอยเท้าของหมีครับ
เฮ้ยเลยตีนแล้วติดมาเลย
ตอนนี้เราอยู่กลางป่าครับผม แอฟริกาเหนือจาก ยุโรปตอนตะวันตก ไม่ใช่ละไปทั่วเลย เขาบอกว่าเดือนมิถุนาจะ เรือก็จะไปตรงนี้ครับผมแต่ว่า เดือนนี้จะน้ำจะน้อยนะครับผมเรือไม่สามารถเข้าไปได้
หินเยอะ
นี่เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่งนะครับผม
อ๋อลอยอร่อยอะไรของมึงอ่ะ
รอยพวกสัตว์นี่แหละพวกควายพวกไก่ <laughs> บรรยากาศก็โอเคครับร้อนเอาเรื่อง จุดชมวิวนี้ก็ สำหรับคนผจญภัยอย่างพวกเรานะ และพี่เขาบอกว่า เนี่ยทางต้นน้ำมันจะไปทาง อะไรนะน้ำตกเหวนรกนะครับผมซึ่งอยู่เขาใหญ่นะครับผมทางขึ้นปราจีนบุรีนะครับผม มันจะติดต่อกันจังหวัดปราจีนนครนายกมันจะติดต่อกันครับผมทางขึ้น เขาใหญ่นะครับ แล้วจะเป็นเขาใหญ่แล้วก็น้ำลงมานี่สู่ขุนด่านนะครับตรงนี้ คนก็ คนก็เริ่มทยอยลงมาแล้ว กูจะตายได้อีก
ไปต่อ
<laughs> ไป สู้
เก่งบอกว่าตัวเดียวเหรอ กูไม่คิดว่าจะมาเที่ยว
เราก็ เดิน สู่ภูเขาเอเวอเรสต์นะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ซึ่ง ในเมื่อห้าร้อยปีก่อนนะครับ คุณย่าผมได้ทำสถานีน้ำนี้ไว้นะครับผมเพื่อให้สัตว์ป่าได้ เติบโตอาหารและเลี้ยงชีพกันเองนะครับผมตรงนี้นะครับผม คุณย่าผมทำเมื่อห้าร้อยปี และส่วนที่ภูเขาก็ ภูเขาก็ให้คุณตาผมทำไว้ครับเขาใช้ลูกน้องกันประมาณ ห้าพัน คนปลูกต้นเฟิร์นต้นฟินครับผมตอนนี้โดนตำรวจจับกันระนาวแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ แต่ไปดูคน เดี๋ยวเราไปดูธุรกิจคุณแม่กันนะครับว่าคุณแม่ผมจะทำอะไร เดินไปข้างหน้า ถ้าลองก็ชี้หาเลย แล้วข้างหน้าไม่มีอะไรเลย ครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับเรือกันนะ ซึ่งว่าเราจะไปต่อกัน เขาช่องลมนะครับผม ซึ่งคุณแม่ผมได้สร้างธุรกิจไว้ที่นั่น ขายมะม่วงให้กับกวางนะครับผม
พ่อทำอะไร
ไอ้พ่อนี่ <coughs> ธุรกิจยกหินมาเรียงๆกันไว้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ แต่ว่าจะเป็นธุรกิจของเพื่อนพ่อ
อ๋อ
ส่วนพ่อจะนู่นไปนู่น
แล้วใหญ่อ่ะ
นี่ยายก็ธุรกิจตรงนี้
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่าในธุรกิจนี้
ทำอะไรอะเขาอะเหรอ
เขาครับผม ต้นน้ำลำธารซึ่งเป็นของคุณยายผมหมดเลยตอนนี้
มีพี่มีน้องไหม
อากาศก็ร้อน พี่มีน้องยังไม่มีครับผมยังไม่ให้เกิด
<laughs> ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวก่อน อันนี้ยังไม่ให้เกิดนะตอนนี้ ตอนนี้ก็เรือก็ จะพังแล้วครับผม เราก็ต้องว่ายน้ำหนีกันสักพักหนึ่ง แต่เราไปกันต่อแล้วครับผม let's go ตอนนี้เราอยู่ ถ้ำ พญางูเหลือม <laughs> ไม่ใช่นี่ครับ
เป็นงานได้ไหม
เนี่ย หินอย่างเยอะเลย เดินต่อไหม ไปดิไป ไหนๆก็มาแล้วก็ <coughs> เดินไปโลนึง เราจะเดินไปนะครับ หนึ่งโล พร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว ตอนนี้เราก็เหลือ อีกห้าร้อยเมตรนะครับทุกคนเฮ้ยตรงนู้นล่ม แล้วเราจะทำการ ล้างหน้านะ
เปล่าเหรอเอาไม่ใช่เหรอ
ทำการล้างหน้ากันนะครับผม มาช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีน้ำนะครับ นี่ วิวสวยโคตร เราจะทำการล้างหน้า
ไม่มีใครเยี่ยวลงมา <laughs> กลัวขี้ขี้เยี่ยวลอยลงมา
ไม่มีไม่มี น้ำแร่บริสุทธิ์ครับผมขี้ตะไคร่เต็มเลย <laughs> เฮ้ยอย่าทำมันคุ้น
เฮ้ยโคนด้วย
เนี่ยเล่นเลยอีกแล้วจะล้างหน้าแล้วหน่อย
เฮ้ยแบบช็อกโกแลตไอ้สัตว์
สุดยอด เล่นเลยอีกแล้วครับคนนี้เล่นเลอะตลอด ไป เดินต่อ สิปะ
อันนั้น
เพื่อนผมก็เกิดอาการง่วงนอนนะครับผม เกิดอาการง่วงนอนครับ ไป ไปต่อ ไปใส่แล้วเล่นละคัน ไป ถ้าเดิน ต้องใส่รองเท้าดีๆเนาะมาเดิน นี่ หินอย่างเยอะ เราต้องบุกสิวะ ฮึบฮึบฮึบ เหลือกิโลไม่รู้จะถึง แต่ก็ ไปต่อครับทุกคน อย่างร้อนเลย นี่ช่องแคบมะละกา ไป ฮึบ ฮึบ พักไหมพักไหม หรือเดินต่อ
แจกแจก
ตอนนี้เราถึง ถึงไหนก็ไม่รู้ แต่ที่นี่มันคือว่าหินเยอะ แต่เราก็ไปกันต่อเลยครับผม ไป
ดูสิเนี่ย
ตอนนี้เราก็ขึ้นเนิน
ก็อยากไปทุกที่แหละ
เนินภูเขาแล้วครับผม
ได้ปะ ได้ไหม อ่าตอนนี้
เออเรารอเดินเขาเดินครับผมตอนนี้กำลังจะจุดธูปเวียนเทียนครับผม ก็จับสายสิญจน์ต่อกันนะ เนี่ย
ต่อ
จับสายสิญจน์ต่อกัน ไปครับ let's go
ตะโกนพอดีว่า
ตอนนี้ก็ <coughs> จะเดินลงบันไดนะครับผม ซึ่งบันไดนี้ก็ <coughs> เป็นอันที่อันตราย เราก็ไม่สามารถว่ามันจะแข็งแรงไหม ครับผม อันนี้ก็จะขอถ่ายแต่รูปแล้วครับผม โทรศัพท์โทรศัพท์กู เดินก็เดินลำบาก ไป แป๊บนึงครับ ถ่ายรูปที่เรียบร้อย เดินเบาๆครับ เดินเบาๆครับคุณซี ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงฝั่งเป็นที่เรียบร้อย เราก็ เดินต่อ ตอนนี้เราก็ถึงสุด ถึงจุดสูงสุดแล้วทุกคน ซึ่งว่า ช่วงน้ำแห้งครับผม เรามาช่วงน้ำแห้ง
ไม่เหลือเลย
น้ำก็จะมีแค่นี้นะครับผม จุดสูงสุดที่แบบว่าน้ำไหลลงมา
จะเดินมาเดินแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เรามาเอาวิวเราธรรมชาตินะครับทุกคน อย่างร้อนเลย เราก็จะเดินกลับกันนะ อันนี้ก็ <coughs> เราได้นั่งอยู่กลางน้ำนะครับผม บนภูเขาอันสูง นี่ครับ น้ำตก น้ำน้อยมากเลย แต่ว่าธรรมชาติมันก็สวยงามเสมอครับทุกคน
ที่เดินสวนกันอีก
อ๋อ เขาให้เดินแค่นี้แหละ
ไปอีกไปนึง
แล้วอย่างร้อนเลย
เราขึ้นจากไหน
<laughs> จะไงล่ะ
เราขึ้น
ฮะ
เราขึ้นดูตรงไหน
ไม่รู้อ่ะ แต่เราก็ ไปเดินทางกันต่อครับ let's go ตอนนี้เราก็ เราก็อะไร เราก็ <laughs> ขึ้นบันไดอีกแล้ว <laughs> บันไดมีร้อยกว่าขั้นนะครับผมเราก็ ขึ้นบันไดแล้วก็ ลาแล้วครับผมบ๊ายบาย แล้วโอกาสหน้าเรามาแน่ครับผม ตอนนี้เราก็ลุยกันต่อครับผม let's go ตอนนี้ครับผมเราก็ ขึ้น ATV นะครับผม อยู่หน้าเขื่อนเลยนี่ครับ แล้วเราก็จะ ไปกัน ไปกับพวกพี่เขานะครับผมจังหวะนี้ ดูซิว่าจะมันขนาดไหนครับผมไปถึงแล้วก็ไปเลย let's go ตอนนี้เราก็ เราเขาจัดการกันแล้ว ดูได้เรา เราผมว่าเราเป็นผู้นำแล้วเราเป็นครั้งแรก
Okay.
อ่าเหี้ยเปิดยังไงครับเนี่ย เปิดยังไงอะพี่
มามามา
อ๋อนี่นี่ เปิดกุญแจแล้วจังหวะนี้ เอาเรื่อง จะพังไปไหนเหรอ
แต่ว่าเละแน่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยทางก็ก็พีคเลยแบบ
เดี๋ยวต้องไปรอ
ไอ้ยมึงลงลงไปปุ๊บแล้วมึงไปวิ่งแล้วก็รอถ่ายกูข้างหน้าได้ไหม
เหี้ย รอรอรอ เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เครื่องก็สามร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมมาใส่ตอนนี้ครับผมซึ่งว่าวิ่งได้ร้อยห้าสิบครับผมตอนนี้กำลังไล่น้ำมันอยู่ อี แปดห้า แล้วครับผมตอนนี้ ตอนนี้ก็อันนี้ก็
กลายเป็นเรือแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นเรือแล้วครับ
กูไม่ไหวแล้ว โอ้ตายตายตาย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยโดน เลยน้ำเลย
เฮ้ยของ
โอ้โห
เราพ่อกันเราพ่อกัน
เดี๋ยวไม่เอาแบบเข้า ไอ้สัตว์ ไม่เอาแบบเข้า ไปไปไป เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยคนเซียน
โคตรเฟี้ยว ได้ไหมสุดยอด นี่ครับผม เราจะตีโค้งครับผมไปไปไป ไม่เอาแบบเขานะ โอ้โห ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นป่า โอ้โหฝุ่นเยอะ เดี๋ยวรอลูกทีมมาก่อนนะครับลูกทีมมาแล้วก็ไป ไปเพื่อนไป ไป ไป ไปไปไป โอ้ยอดยอดยอด เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ โอ้สั่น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  สั่นสั่นเออ โอ้ ไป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  เบรกเบรก ตอนนี้โคตรเหนื่อยเลยอ่ะ ไปครับผมจังหวะนี้ลุยกันต่อครับทุกคน เอเราก็ขี่รถลงน้ำกันนะครับผมไป เอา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  โอ้
น่ามานั่งเล่นแบบนี้
เออ ไปครับไปแล้ว ขี่ทั้งวันก็ ว่าตับแตกอย่างนี้ทั้งวันอ่ะ ไปแล้วลูกพี่กู ตอนนี้เราก็ น้ำนะครับผม เราเดิน เดินเลย สุดยอด เป็นไง ขับบ้างนี้ สุดยอดป่ะ
ยอด ตับกูแตกหมดเลยกระแทกซะ
ถึงกับตับแตกอะทุกคน แล้วเราก็ไปต่อครับ เนี่ยครับเราก็เล่นกันเสร็จแล้วครับผมถามความรู้สึกคุณซีหน่อยเป็นไงครับ
ตับแตกแล้วกระแทกแบบโอ้โห หลุมนี่ก็ดวงจันทร์
<laughs> ว่าที่อื่นแม่งสุดกว่านี้แต่ที่นี้ก็โอเคนะครับผม
ไส้กับตับมันรวมกันแล้วอ่ะ
ถือว่า ถือว่ามันโคตรจังหวะนี้ แล้วเราก็ไปเล่นน้ำกันต่อครับผม let's go ข้าชอบใครเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดของข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพันยาเอ้ยแต่ว่าโรงแรมเล่นดีวะ
แล้วถ่ายก็ทำไม
ยิงปืนยิงปืน
บีบีกัน
เออไอ้ยี่แต่แม่งแม่งเจ็บแต่ไม่ดีนะ Let's go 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 อันนี้ครับ เราก็มาเล่นน้ำกันครับผม เนี่ย พร้อมที่จะโดดเนี่ยเขาลองแก่งมา บรรยากาศก็โคตรฟิล แล้วเราก็จะโดดน้ำกันนะครับผม let's go โดด ชิล อันนี้ครับขออนุญาตถอดเสื้อนะครับพอดีว่า ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า <laughs> เพื่อนผมมาแม่งดำน้ำโคตรนานเลยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมันจะให้มันดำน้ำแล้วผมดูซิว่า ดูซิว่า มันจะได้กี่ ได้กี่นาทีนะครับผมแล้วเราก็จับเวลากันนะครับผม ตอนนี้ก็
Okay.
ห้าโมงยี่สิบสี่นะครับผม นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ดำน้ำ one two three ไป อ่าอันนี้ครับผม ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงจะครึ่งแล้วครับผมตอนนี้ แล้วก็ดูเวลานะครับดูครับผม ยังไม่มา อุ้ยมันก็ดำนานเหมือนกันนะเนี่ย รอครับรอ รอก่อนรอก่อน ตัดกล้องนะ อันนี้ก็รออีกครับผม ไอ้เหี้ยแต่แม่ง ดำนานจริง เนี่ยสองนาทีแล้วแม่งยังไม่ขึ้นเลย สองนาทีแล้ว แม่งยังไม่ขึ้นจากน้ำอ่ะทุกคน ผมต้องทำไงเนี่ย เฮ้ยแต่แม่งเก่งจริงนะ โคตรเก่งเลย แม่งยังไม่ขึ้นมาจากน้ำเลยแม่งเก่งจริงเลย อ่า ตอนนี้ก็เวลาหกโมงแล้วทุกคนหกโมงแล้ว เหี้ยแม่งดำน้ำครึ่งชั่วโมงแล้วเย้เก่งจริงว่ะ เก่งจริง แล้วตอนนี้ก็ผมเริ่มปวดท้องแล้วผมอยากกลับแล้วแต่แม่งดำน้ำ เมื่อไหร่แม่งจะขึ้นมาไอ้เหี้ย นานอันนี้นานอยู่ครับนานอยู่ ผมว่าแม่เอาแมนไปแข่งทีมชาติได้เลยดำน้ำที่เก่งที่สุดในโลกแม่งยังไม่ขึ้นมาเลยเงี้ย ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องเรียกมันละ ต้องเรียกมันกลับละซี ซี ซี เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไอ้ซี ไอ้ซี เหี้ยตำรวจอยู่ไหนวะ โทรหาก่อน เธอเธอได้รับเป็นเธอ จะได้บอก กังวลว่าเธอจะเจอใคร ฉันเลยจะขอให้เธอ เธอจะมึงไม่บอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ ว่าที่ฉันจะมีมา อยากจะขอเวลาหน่อยมันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดี ที่ใครก็ต้องการ ปาดาปาปา เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ปาดาปาปาดาดาดา